มึงจะไม่เลิกยุ่งกับชีวิตกูเลยใช่ไหม ฮะ มึงอะกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
คุณวี คุณวี
เกลียดมึงไป
คุณวี
ไป
คุณวีใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ต้องมายุ่ง มันจะแย่งพี่เชษไปจากฉันนะ ฉันทำทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่กับพี่เชษนะแต่มันส่งคนพี่น้องมันจะแย่งของของฉันไปอะเฮ้ย เลว
คุณวีคุณวีใจเย็นๆก่อน
ไป ถึงเวลาแล้ว ที่กูจะส่งน้องมึง ไปนอนข้างๆหลุมแกนะนางซิลิน มึงฟังไว้นะมึงฟังไว้
เอาไป
พี่วาพอได้แล้ว
ไม่ใช่เรื่องของแกที่อย่ามายุ่ง คุณออกไปได้ละ จะไปนอนกกนางซิลินที่ไหนก็ไป
พี่วาพี่เชษเขาไปนอนที่คลับจริงๆนะไม่ได้ไปนอนกับซิลินอะไรที่ไหนอะ
ทำไมคุณไม่ฟังผมบ้างอ่ะที่ ผมเหนื่อยที่จะคุยกับคุณเรื่องนี้ละ
ฟังคำตอแหลของคุณน่ะเหรอ ฉันไม่ฟังออกไปออกไปฉันบอกให้คุณออกไปเลยแล้วออกไป
แล้วคุณจะให้ผมไปไหนล่ะฮะบ้านผมอยู่ที่นี่คุณอยู่ที่นี่ครอบครัวผมอยู่ที่นี่นะ
มีอีกแล้วล่ะ ครอบครัวอะไรของคุณ ฉันจะหย่ากับคุณ
คุณพูดอะไรออกมานี่คุณรู้ตัวหรือเปล่า
พี่เชษอย่าเครียดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรื่องพี่วาวีจะช่วยพูดให้นะคะ ไม่เครียดนะคะ
คุณพิเชษชัยคะ เอ่อ ขอโทษทีค่ะฉันไม่รู้ว่าคุณวีรนาถอยู่ด้วย
มีอะไรเหรอซิลิน
คือรินได้ข่าวว่า คุณพิเชษชัยกับคุณวารี จะหย่ากันเหรอคะ
ใครเป็นคนบอกเธอเหรอ
คุณวารีโทรมาหาฉันแล้วบอกว่าจะหย่ากับคุณพิเชษชัยแล้วยกคุณพิเชษชัยให้ฉัน ต้นเหตุเรื่องนี้มันมาจากรินให้รินได้อธิบายกับคุณวารีได้ไหมคะ
มันไม่มีประโยชน์หรอก ฉันพยายามอธิบายให้วาเขาฟังไม่รู้กี่รอบแล้วแต่เขาก็ไม่เชื่อ
แล้วคุณพิเชษชัยจะปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอคะ จะหย่ากับคุณวารีจริงๆเหรอคะ
เธอไม่ต้องพูดอะไรละพอได้ละ ให้เวลาพี่เชษเขาได้คิดทบทวนก่อนดีกว่า
ให้รินไปคุยกับคุณวารีเถอะนะคะรินไม่อยากให้เรื่องมันจบแบบนี้
เชื่อฉันนะซิลิน เธออย่ายุ่งเรื่องนี้ วาเขากำลังโกรธอยู่เขาอาจจะทำร้ายเธอกับลูกก็ได้นะ
เราจะให้รินอยู่เฉยๆดูคุณพิเชษชัยโดน
เธอไม่ต้องกังวลหรอก ยังไงฉันก็ไม่มีทางหย่ากับวาเขาแน่
เชษ จะไม่ยอมหย่ากับพี่วาเหรอคะ
ใช่ ว่าเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่พี่รักยังไงนะพี่ก็ไม่มีวันเสียเขาไปหรอก
แต่ พี่วาทำเหมือนพี่ไม่มีค่าอะไรเลยนะ
ที่ว่าเขาทำแบบเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่าพี่ไม่มีค่าแต่มันเป็นเพราะว่าเขารักพี่มาก เอาเข้าจริงๆนะ เท่าที่ผ่านมาว่าเขาก็เป็นแค่ผู้หญิงที่ ต้องการความรักเอาแต่ใจ มันถึงออกมาเป็นแบบเนี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นความผิดของพี่ก็ได้ที่ พี่ทำหน้าที่สามีไม่ดีพอ
แล้วพี่เชษจะ ทนอยู่อย่างนี้ต่อไปเหรอคะ
วันที่พี่แต่งงานกับวา พี่สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จะไม่มีวันทิ้งวา และพี่ก็จะอยู่ดูแลวาไปตลอดชีวิต
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน